ว่างจากจิตพระเจ้าคือมีเป็นทั้งหมด เป็นทั้งหมด ว่างนี้เพื่อปัญญาและญาณปัญญา มรรคผลคือได้บรรลุตื่นรู้นิพพาน ณ จิตปัจจุบัน ตื่นรู้ความเป็นพระพุทธะ พระเจ้าในตนเอง ลงใจ ฉันไม่ใช่ปุถุชนอีกต่อไปแล้ว นำนิพพานในอนาคตสู่จิตปัจจุบัน เป็นเลย ตื่นเลย แจ้งเลย งดงามยิ่งเอ่ย สาธุ สาธุ มรรคเท่ากับหนทาง ความว่างเท่ากับผล รวมเป็นมรรคผล หลายคนจึงฝึกความว่าง เพื่อได้ความว่าง เพราะคิดว่าว่างนี้คือนิพพาน ถาม ว่างแล้วอย่างไรต่อ สุญญตาคือ ว่างที่มีทั้งหมด ไม่ใช่ว่างแบบโหวงเหวงเหมือน